มากันที่ สอง ล้อความเร็วกันบ้างครับฟรานเชสโก้ บันยาญ่าครับแล้วก็มาร์ค มาเกซครับนำทีมนักแข่งแถลงความพร้อมก่อนศึกโมโต จี พี สนามสุดท้ายของปีที่บุรีรัมย์ครับ ถือว่าเป็นกระแสต่อเนื่องเลยนะ
ตอน ตอนนี้ที่บุรีรัมย์คนแน่นเอียดครับบอกเลย
ใช่ฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเรียกว่า
เป็น pre-event นะ
ใช่ pre-event แสดงวัฒนธรรมกันเต็มที่นะครับอย่างที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นการแถลงข่าวครับความเคลื่อนไหว
ครับ ใช่ครับ
โมโต จี พี สนามที่ สิบแปด ครับรายการ พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับก็แข่งขันในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับที่สนามช้าง International Circuit นะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือในสัปดาห์นี้แหละ
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ครับมีการแถลงความพร้อมก่อนทำการแข่งขันครับมีฟรานเชสโก บันยาย่าฮอเก้ มาติน มาร์ค มาเกสแล้วก็ฟาบิโอ กวาตาราโรมาร่วมแถลงข่าวก็มีแต่คนดังมาแถลงนั้นเลยนะครับ
ครับ
โดยคอเก้ มาตินครับจ่าฝูงบนตารางคะแนนสะสมเนี่ยออกมากล่าวว่าพอใจกับสถานการณ์บนตารางแชมเปี้ยนชิพในตอนนี้ครับด้วยการเป็นผู้นำมาตั้งแต่ที่อินโดนีเซียญี่ปุ่นและก็ออสเตรเลียครับซึ่งเราอยู่ในเส้นทางที่ดีจริงๆครับและต้องการจะคว้าชัยชนะใน race นี้แต่ก็ยอมรับว่ามันจะยากมากเพราะที่นี่อากาศร้อนมากด้านบัญญาย่าเปิดเผยว่าภารกิจของเราคือการสร้างความแข็งแกร่งให้ได้ครับและสนามบุรีรัมย์เนี่ยก็ดูเหมือนจะเข้าทางนะก็ดูเข้าทางมากกว่าคนอื่นๆในแง่ของศักยภาพซึ่งเป็นสนามที่ตัวเขาชอบนะครับโดยเฉพาะ layout ของ track ผมหวังว่าจะเป็นสุดสัปดาห์ที่ดีของเรา
ขณะที่ทางมาร์ค มาร์เกซนะครับหลังจากที่ไปต่อแถวเล่นฟุตบอลมานะที่บุรีรัมย์นะครับที่เคยฉลองแชมป์โลกที่ประเทศไทยเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยกล่าวว่าผมเชื่อว่าทั้งเปโก้และมาตินเนี่ยต่างก็ต้องการเค้นศักยภาพออกมาเพื่อเป้าหมายสูงที่สุดพวกเขาต้องพยายามเต็มที่ครับเพื่อชัยชนะสำหรับที่นี่เนี่ยในเมืองไทยเราจะรักษาระดับการทำงานเพื่อลุ้นโพเดียมเช่นเคย ศึก พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบสี่ จะเข้าสู่โปรแกรมการซ้อมอย่างเป็นทางการในวันนี้แล้วนะครับก่อนที่จะเข้าแข่งขันในรอบ qualify เพื่อจัดอันดับสตาร์ทในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมและจะชิงชัยกันในรอบ Sprint Race ในบ่ายของวันเดียวกันส่วนการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเริ่มต้นด้วย โมโต ทรี เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีต่อด้วย โมโต ทู ครับ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีและ โมโต จี พี เริ่มแข่งขัน สิบห้านาฬิกาตรงครับ